บ่าวเล็กสิพาไปไสมื้อนี้
เก็บลิ้นหมา เก็บเหยื่อขี้ตะโลย
ขี้ตะโลยไว้ใส่เบ็ดมื้ออื่นบ่
แม่น
ไป พาพี่น้องไปเบิ่งว่ามันหาจั่งใด
ไปเนี่ย ผมของเก่ามันก็มีอยู่ครับ พี่น้องเบิ่งของเก่าอยู่ ของเก่ามันก็เหลืออยู่ ว่ามันบ่หลายพี่น้อง มันเหลือบ่กี่ตัวดอก เหลือจัก 20 30 ตัว เนี่ยมันเหมือนมันตายมันเน่าหรือวะ จะไปเก็บเพิ่มครับ
ผมเก็บ เป็นหยังจึงต้องไปเก็บยามคืน บ่าวเล็ก บอกพี่น้องเนี่ย
ยามเว็นบ่มี หายาก
ยามเว็นมันหายากบ่
ยามเว็นมันก็ไปแงะเอามันเปียกไม้ แงะน้ำเหงาไม้ที่มันเป็นฮูอยู่ มันจะอยู่มันเย็นๆ ยามเว็น ยามกลางคืนมันจะไต่ออกมาเลยครับ เต็มไป ผมว่าเบิ่งหลายครับ
ยามคืนมันสิไต่ออกมาเนาะ
แม่น
มันสิอยู่อันพื้นที่จั่งใดบ่าวเล็ก
มันอยู่พื้นที่ชุ่มๆ เย็นๆ ชื้นๆ
มันจะชื้นๆ มีน้ำ มันจะอยู่ใกล้ๆ น้ำเนาะ
ใช่
หม่องมีน้ำผ่านตลอดตลอดนะเนาะ
มันจะอยู่หม่องชื้นๆ ไปลองเบิ่ง มา ผมพาไปเบิ่ง ไป
ไป มาครับ บ่าวเล็ก
ถึงหมาย
มาฮอดหม่องแล้วบ่
แม่น ถึงหมายเก็บลิ้นหมาแล้วพี่น้องเบิ่ง ก็จะลงรถปั๊บ
โอ้ หลายอีหลีเนาะ
นี่ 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 ตัวนี้ ตัวน้อยบ่เอา
โอ้
พี่น้อง หลายปานนี้ นี่
โอ้ หลายอีหลี
นี่ เต็ม จะไปเหยียบเด้อ ผุด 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 ทั้งผุดเต็ม
นี่ครับพี่น้อง โอ้ โอ้ นี่ในกล้องไม่ค่อยเห็น นี่ นี่ นี่ครับ
กล้องไม่ค่อยมีหรอก
โอ้ เอาตัวน้อยมันหลายตัวนี้
เอ้ย มันต้องเขี่ยอันนี้นี่ออกก่อนหรือเปล่าวะ เอาเลย เก็บใส่ขวดจะบ่าแม่นกันนะมั้ย ขวดมั้ย
เอ้า ขวดจะไม่ได้เจาะรูเลย
เจาะช้ำ เอาไปเลย ไปเขี่ยอันนี้ทิ้งครับ โอ้ พี่ พี่
โอ้ หลายบ่าวเล็ก
พี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวงามๆ เดี๋ยวเอาตัวใหญ่
นี่ครับพี่น้อง สองตัว นี่
พี่เต็ม
พวกนี้มันชื้นครับ มันชอบกินอันพวกหญ้าเน่าครับ
ว่ามันดงลิ้นหมาข้าง
ว่าเป็นดงเนาะ โอ้
ดูบ่าวแมนเต็มอยู่เถอะ ว่าดูเทศว่า โอ้โห จังมาก เล็กจังมาก
โอ้ หลายหลายพี่น้อง นี่แหละ มันเป็นหม่องชื้นๆ ครับ ตรงนี้มันอยู่ใต้อ่างครับ มันชื้น บักลิ้นหมาหลายครับ นี่อยู่พี้ก็สามตัวแล้วนี่ นี่อยู่นี่สอง พี่น้องเห็นบ่นี่ สอง สาม อ่ะ เดี๋ยวบ่าวแมนขอเก็บก่อนครับ นี่ครับ โอ้ หลาย นี่ครับ พี่ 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 หนึ่งตัว สองตัว เก็บ พอยังไง เฝ้า บ่าวเล็กมันหลายคักก็สิพอแล้วว่าซั่น พอจั่งใด เมื่อจังค่อยมาหาใหม่บ่ โอ้ ข้างทางคือหลายแท้บ่าวเล็ก นี่ครับพี่น้อง ผมบ่ได้เก็บด้วยนี่ นี่ตัวหนึ่ง พู้น อีกสองตัวนั่น ตัวนั้น นี่ สองตัว
พี่แนว เบิ่ง พี่เบิ่ง ลองเบิ่ง พี่น้อง พี่มาเบิ่ง พี่มาเบิ่งจุ่มนี่
บ่าวเล็กต้องเอาไฟออก
นี่ เบิ่ง พี่น้อง
ป๊าด ที่ดู
พูน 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 แล้วพูน เต็มดับเครื่องมืออยู่พูนพี่น้อง
โอ้ หลาย
หลายบ่
หลายอีหลี
หลายคักบ่
โอ้ ปิดกล้องก่อน เดี๋ยวพี่น้องสิเห็นไหม <laughs> หาจังซี่เด้อพี่น้อง โอ้ย มด มด
หม่องไหนมันชื้นหลายนี่แหละ มันสิหลายจังซี่แหละ บางทีมันได้หลายปีที่แล้วน่ะ แมคโครเขาไปม้างออกเบิด แมคโครเขาหลอกคลองให้ปี
โอ้
แมคโครม้างออก มันก็เลยหายาก
โอ้ มีตัวใหญ่ โอ้ ไม่รู้จะเก็บตัวไหนนะครับพี่น้อง
นี่อยากได้ นายยุ่นอยากได้ นายยุ่นมาเอา
เดี๋ยวผมขอเก็บหมากลิ้นหมาก่อนเด้อครับ นี่
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
บ่าวเล็กจะเอาจุ่มนี่เหรอ โอ้ บ่าวเล็กสิได้เต็มคู่แล้วครับ มื้ออื่นมีเหยื่อได้ไปใส่เบ็ดแล้วครับ
นี่เขียดอีโม่ผมบ่เหลือ
ได้ครับ
เบิ่ง ได้หลายเติบอยู่
หลายแล้ว ได้หลายแล้ว เอา เดี๋ยวเองเก็บเบิ่งดู บ่าวแมนเก็บได้หน่อยหนึ่งแล้วครับ บ่าวแมนเก็บใส่ขวดครับ
ขวดมาตั้งไว้
ก็ตั้งแล้ว รถผ่านไปผ่านมา
ตั้ง
เต็มอยู่ ซึบลึบอยู่วะ
เต็มมันแล้ว มันหลายอยู่ดิ
โอ้ ติด เอ้า ติดแล้ว
มาครับพี่น้อง เข้ามาข้างในมันจะตุ้ยไงครับ
คัดเอาครับ นี่คัดเอา
หลายแฮง หลายโพดหลายโพดอีหลีพี่น้อง นี่นะ เบิ่งสิ นี่นะ นี่ ผมสิพอได้พี่น้อง ผมเก็บแป๊บเดียวเลย บ่พอ 10 นาที เดี๋ยว มดกัด
บ่าวแมนก็ได้ครึ่งขวดแล้วครับ
เบิ่ง เบิ่ง นี่ เบิ่ง เก็บแป๊บเดียวพุ่น
โอ้ ดูกาแฟ
กาแฟบ่หลาย
เด้อ ของใส่มันพี่น้อง ของใส่
โอ้ หนีบตาย สงสัยมัน
มันต้อง
มันต้องหาแนวปิดฝา บ่ซั่นมันไต่ออก
ต้องปิดฝาไว้ครับ แต่ต้องให้มันมีอากาศเด้ แล้วก็เอาไว้หม่องเย็นๆ ครับ
อย่าปิดสนิทแฮงเด้ ตายเด้
ให้เจาะรูให้มีอากาศนิดนึง พออย่าให้มันออกได้ แล้วก็ไว้หม่องเย็นๆ ครับ
เอาอยู่ข้างใน
หม่องไหนที่มันเย็นที่สุดนั่นแหละ เอาไว้หม่องนั้น อย่าไปตากแดดเด็ดขาดครับ ตายหมด
ตายเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนั้นผมลืมข้าวเนาะ ผมลืม ผมเอาไปตั้ง ตัวไปห้อยไว้ ใส่เบ็ดกลับบ้านแล้ว เอาไปห้อยไว้ มันลืม ยามเช้าไปเก็บเบ็ดมาก็ลืม เบิ่งอีกเทื่อเด้อ อย่างแดดส่องมาตายหมด
หม่องไหนที่มันเย็นๆ ครับ
เนี่ย มันข้างในมันค่อยมีบ่
มีจั่งซี้แหละ มันยามคืนมันมักไต่ออกข้างนอก มายามเว็นนี่บ่เห็นเลยครับพี่น้อง
หายาก โอ้ บ่เห็น
หายากครับ
แล้วเนี่ย ผมบ่ไปหา
หายามเว็นนี่ต้องหาตามเปลือกไม้ครับ
หานำเปลือกไม้ หานำเหง้าไม้
ตะกี้บ่าวเล็กบ่าวแมนก็มาหายามเว็น ยามเว็นก็หา ยามคืนก็หาครับ
ตอนใส่เบ็ดคักๆ เนาะ ปีนั้นเนาะ ฝนตกก็มาหากินมาขึ้น ยามเว็น ส่องเบิ่งแถวนี้ดูครับ
มีบ่ นี่ นี่อยู่กับเปลือกไม้นี่บ่าวเล็กหลายตัว นี่ครับ ไหนเนาะที่ชี้ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ นี่
นี่บ่
ตัวงามๆ นี่
เออ เออ เออ
นี่ ตัวหนึ่ง
นี่ตัวหนึ่ง
นี่อยู่ในหลืบ ในหลืบจังซี่ตัวหนึ่งครับพี่น้อง
นี่ตัวหนึ่งเบิ่งนี่ นี่ตัวหนึ่งครับ โอ้ย เอายาก
ยากมันสิตาย อันนี้ต้นนี้ยังนี่หว่าเลย
ต้นนี้ยัง
เอิ้นต้นหยัง ต้นฉา
เออ เออ ต้นฉา
นี่เขาเอิ้นต้นน้ำฉาครับพี่น้อง
โอ้ นี่ เหยียบ บ่แม่นเหยียบมัน
เหยียบกระพองนั่น บ่าวเล็ก
มีสองตัว โอ้ย ก็ได้กินไปเลย
เหยียบกระพองครับ เอา หาแต่พอไปใส่ครับพี่น้อง มื้ออื่นจั่งเอามาเก็บใหม่ เอาไปหลายเก็บบ่ดีตายเลยครับพี่น้อง ต้องไปหม่องเย็นๆ เด้อ ปิดฝาดีๆ ครับ บ่แม่นมันไต่เบิด ไต่ออกหมดมันฮ้อน
เที่ยวบ้านผมบ่มีเลยพี่น้อง อ้าเนี่ย ผมมาสีมันหลาย
แถวนี้หลาย
เต็ม นี่ นี่เกือบตัวใหม่
หลายๆ จนได้เลือกเนาะมื้อนี้
ไอ้จะเรียกเอาของปีแรกแล้วนะ ปีแรกบ้าสองคนก็บ่าวแมน เลิกงานแล้ว ขี่รถไปหาจับเขียด บ่มีเขียด บ่ได้เขียดเลยเนาะปีนั้นเนาะ
บ่
บ่ได้เขียด ไปพ้อบักลิ้นหมา จับบักลิ้นหมาใส่ยามมื้อคืนพร้อม มื้อนั้นได้ปลาจักตัว
ได้ปลาหลายตัวอยู่ มื้อแรกที่ใส่หมากลิ้นหมานะ จำบ่ได้แล้ว มันหลายปีแล้ว
โอ้ ตาย ตัวบ่ค่อยอันนี้ปานใดเนาะ โอ้ เจ้าเสีย โอ้ เฮ็ดไง โอ้ เป็นยังไงวะ
กอกระใบไม้นี่ตัวใหญ่ นี่ครับพี่น้อง ใบไม้ บ่าวแมนปิดขวดแล้ว แมนก็จะไปเปิดขวดเอาอีกกับทิ้ง มันจะเหนียวเหนียวมือหน่อยครับพี่น้อง
ปลากินดีนะ
หากินดี ปลาไหลมักคัก ปลาไหลปลาดุก ปลาข่อใหญ่ กินทุกแนวปลาครับ ปลาเข็ง
ข่อใหญ่ใส่ติดปากติดคำเลย
โอ้ นี่แหละครับ คลิปมาหาหมากลิ้นหมา
ไปพี่น้อง ไปพี่น้องครับ บึ้ง บึ้ง นี่เป็นแบบบึ้ง เรียกว่ามันไต่จังไดครับ ข้างล่างนี่มันสิเป็นคลองน้ำอยู่ดิ
มันชื้นเบิดปี
ข้างล่าง
มันต้องเป็นป่าแน่ครับ เป็นป่าชื้น
ๆ มันป่าดงดิบ
เป็นป่าชื้นๆ มันจะมีหลายครับ
มันจะเป็นเหมือนป่าดงดิบ มันสิหลาย เนี่ยมันชื้นตลอดเลย
ใหญ่
เอ๊ะ
เอาแล้ว ไปยังบ่าวเล็ก
เบิ่งก่อนเดี๋ยวนะ ว่าบ่
พอแล้ว
ผมจะ 50 ตัว
พอแล้ว
มันไม่ไหลเลย
เออ ในถุงในอันนี้อีก ในกระโปรงอีก ตั้งบักหลาย โอ้โห โอ้ย เห็นเลื่อยอีกอะ
มันจะตุยเห็น
ว่าแม่นกลุ่มยาก โอ้ย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับ นี่นะครับ คลิปไต่ลิ้นหมา
คานิ้วมือผมอยู่นี่
ไต่เหยื่อไปใส่เบ็ด ไป คลิปนี้บ๊ายบายครับผม ไปแล้วครับ บาย สวัสดีครับ